ให้แหลกแจกจริง
Wow!
กับมหกรรมสินค้าราคาพิเศษ เมื่อซื้อสินค้าลูกบิด บานพับ ล็อกและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตูหน้าต่างจากเยล ซื้อครบพบโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมอีกมากมาย พิเศษสุดด้วยบริการทำกุญแจ master key ฟรี ใบเสร็จเยลมีค่าอย่าทิ้ง เก็บสะสมเพื่อแลกรับของรางวัล สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเยลเท่านั้น อย่าลืมมาพบกับบูธเยลได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาเชียงใหม่ ฝากบ้านไว้กับเยลได้แล้ววันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก